นี่คือ บรรยากาศของเกาะลอย จังหวัดชลบุรี ก็นำพาทุกท่านได้เข้าชม นะบันทึกวิดีโอ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ได้มีโอกาส มาเยี่ยมชมบรรยากาศที่สุดแสนจะวิเศษ และน่าจะเป็นสถานที่ คนข้ามเรือไปยังเกาะ เกาะช้างหรือเปล่านะ เก็บบรรยากาศสดๆให้เพื่อนชาวเฟซได้เห็นกัน นะเกาะลอยเกาะลอยจังหวัดชลบุรี อู้น้ำ ภูเขา แม่น้ำ รั่วไปถึงไหนต่อไหนเนาะ นะใครที่ได้เห็นก็ ถือว่าเป็นบุญตาครั้งหนึ่ง นะ คือ สุดสายตา มองสุดสายตาขอบฟ้าสีคราม เออ น่าจะไปเกาะ โอ้อะไร <laughs> ทำไมมันดังเนาะ <laughs> ไม่ได้สิ
อ้าวหลวงพ่อไม่เตีย แล้วก็หลวงพ่อคอ
โอ้โน ทำไมอยู่
อ๋อ โดน
โอ้ ตก ใจหมดเลย <laughs> โอ้น้ำนะ มันน่ากลัวนะ แม่น้ำ เรือ หาปลาเรืออะไรสารพัดสารเพเนาะ เออโอ้โห ดูบรรยากาศที่บน วัด บนวัดเกาะลอย สวยสดงดงาม เหนือ คำบรรยาย โอ้ลมแรง แรง โอ้ ลมแรงเกิน เอออะไร เกาะลอยเกาะลอยเด้อนี่ ข้างหน้า อยู่บนเกาะลอย ก็เห็นความสง่างามของทะเล อันกว้างไกล ครับ สถานที่สักการะบูชา สถานที่ทำบุญ เกาะลอย โอ้ ไว้สวยงดงามอร่ามตา ลงไปข้างล่าง โอ้โห ทางลงนะครับ ทางลงทางลง ลอยทางลงลอย <laughs> เออเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม โอ้ ลมพัดแรง บนเกาะลอย เออ